บ้านพ่อสมเพียรปะจ้า
แมนอยู่ครับแมนแมน
โอ้ย หนูเป็นอสมเด้พี่คลองซีเฮานี่ล่ะ
จ้า
อันหนูสิมาตรวจบริเวณเฮียนเจ้ามีน้ำขังบ่โอ่งน้ำเจ้านี่มียุงลายบ่สันเดเดี๋ยวนี้
ครับครับ
เอ้าหนูขอย่างตรวจเด้อบัดนี้เด้อย่างมานำกันข่อยสิได้บอกเจ้า
เชิญครับเชิญ ครับ
ว่าปรับปรุงหม่องใดแน่ อันยุงลายเดี๋ยวนี้ไข้เลือดออกกำลังระบาดเด้ออีพี่เอ้าเป็นอีหยังอีกบัดนี้ อันแนวจังสิเจ้าก็จะมาขังไว้เด้อเจ้าเจ็บเด้อนี่เจ้าเจ็บเจ้าจะมาเฮ็ดเอาเจ้าเอะเจะ
เอา
เอาไปทิมเอาไปทิมนี่ ก็คุน้ำก็คุหยังจะให้มันมามีอันน้ำขัง
อสมหายุง
โอ้ ยอีหยังคือบ่ฮู้จักเจ็บแน่มาเบิ่งมาเบิ่ง
หายเลย โอ้อีปอบเอ้ยมาหายกู
คุนี่ก็มีน้ำเด้นี่คุนี่ก็มีน้ำเด้นี่
เอา
จะให้น้ำขังยุงมันมาไข่ใส่ โอ้ยเพื่อมาเบิ่ง โอ้ยสกปรกคักเนาะเฮียนเจ้านี่เนาะเบิ่งน้ำโอโจเอเจ
เอา
อุ้ย คุณมาสร้างแท้เหรอ เนี่ยมึงโอ่งน้ำมาทายออกเจ้ามาทายออกเด้อ เนี่ยข่อยผ่านข่อยบ่ผ่านเฮียนเจ้ามันบ่ผ่านเลย เจ้าคือเฮ็ดจังซี่วะ
เดี๋ยวผมเฮ็ดจังไดมันมีน้ำ
ความทิมเบิดน้ำนี่เซไว้เฮ็ดหยังเซไว้เฮ็ดหยังเซไว้หยังเซไว้เฮ็ดหยังกูสิ
ปาด
เตะจักบาทได้ล่ะ
เอา
เอาความทิมให้มันเบิดน้ำจะให้มีโอโจเอเจนั่นน้ำอันนี้ก็ มันไม่คือมีน้ำนี่ฮะ
เอา
มันคือมีน้ำบอกให้เอาความทิมให้เบิด
อัน
โอ้
คุณอสมครับ
เฮ้ย คอยไปตรวจเงี้ยใดเขาสะอาดสะอ้านเงี้ยเจ้าหยังมีแต่น้ำโอโจเอเจ
โอ้
เจ้าจะมาขะเฮ็ดให้มันขังไว้จังซี่นะ ยุงเข้ามานะขอยบอกให้นะ ยุงลายนะ
เอา
เป็นหยังมายาก
เอาเอาความที่เบิดจังที่ติโอ้ย
แมน เอาความทิมเลยเนี่ยความทิมเลยเนี่ย ความงุ้มไว้
ผมไว้
เฮ้ยแกมันยากเนาะเจ้านี่เนาะเอา เนี่ยเอาใส่
อีหยังเนี่ย
ยา เอาใส่
ยาเอาใส่อีหยัง
ใส่ปากเจ้ามั้ง
เอา
จะบ่รู้จักคักเนาะ
เฮ็ดจังไดล่ะผม
เล่นเดทโอ้บ่แม่นอัน
ฮะ
ยาใส่อันยุงลายยายมันมาไข่ใส่
เอา
ขวนทิมให้มันเบิด
เอาเฮ็ดแบบไหนครับเนี่ย
เจ้าสิกินสันบ่ได้นี่
เอาก็ผมบ่รู้เนาะ
ความน้ำทิมแล้วก็เอา ยานี่ลง
โอ้เอาความน้ำทิมแล้วเอายานี่ลง
เอ อ เบิ่งเบิ่งข่อยสิบอกให้ใส่
ครับครับ
ให้มันบ่ให้มียุงมาไข่ใส่น่ะนะ
ครับ
เฮ้ยเจ้านี่อายุหลายปานไหนมันคือปึกคักแท้เฮ้อ
ก็หลายเติบอยู่ครับหาสิบกว่าแล้วดิ
เฮ้ยก็ย้อนมันปึกมันเฒ่า
โอ้ย
<laughs> มันเฒ่านะเออเออข่อยสิให้ผ่านบัดนี้คันเจ้าบ่เฮ็ดสะอาดเรียบร้อยเจ้าบ่มีของสมนาคุณเด้อข่อยบอกให้เด้อ เจ้าสิคันเจ้าเฮ็ดเรียบร้อยเนี่ยเจ้าสิมีของสมนาคุณ
ป๋ามีของสมนาคุณความ
เออแม่น สมเพียรเอาเจ้าเขียนให้ข่อยแน่ซื้อเจ้า
โอ้ คุณ คุณอสมคือยัง
คือบ้านเลขที่เท่าไหร่เจ้าเขียน